สวัสดีค่ะ FC ของป้าวาทุกคนนะคะ วันนี้ป้าวาจะพาไปเที่ยว สวนจุฑาทิพย์ ซึ่งอยู่ใกล้ๆเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนะคะ จากพิษณุโลกมาถึง ไร่จุฑาทิพย์สวนจุฑาทิพย์นี้ก็ประมาณ 80 กิโลนะคะ ก่อนถึงเขื่อนแควน้อย อยู่ทางซ้ายมือนะคะ ที่มีไร่ฝรั่ง เยอะๆนะคะ อันนี้คือทางไปไร่จุฑาทิพย์นะคะ ทางไปไร่ทางไปสวน เราจะจอดรถไว้ข้างบนแล้วเราจะเดินลงไปนะคะ จอดรถไว้ข้างบนแล้วเราจะเดินลงไป มาถึงแล้วนะคะ สวนจุฑาทิพย์ค่ะ ป๊าดมาถึงก็เห็นดอกไม้สวยๆเลยค่ะเนี่ย สวยมากเลย จากพิษณุโลกมาถึงสวนจุฑาทิพย์ประมาณ 80 กิโลนะคะ ก่อนถึงเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเนาะอยู่ทางซ้ายมือเนาะ อันนี้เรากำลังเดินไปสวนจุฑาทิพย์นะคะป้าวากำลังเดินไปสวนจุฑาทิพย์ เขาบอกว่าเขาปลูกอะไรมากมายเลยค่ะ ปลูกอะไรเยอะแยะไปหมดเลยไร่นาสวนผสมเข้ากับยุคสมัยนี้เลยนะคะ เข้ากับยุคสมัยนี้เลย โดยเฉพาะฝรั่งนะคะ ฝรั่งของนางจะหวานกรอบมาก นางจะได้ขายตลอดเลยนะคะ นางจะได้ขายตลอดเลย อันนี้คือทาง ไปสวนเธอนะคะ สวนเธอก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้แหละ มีทั้งชะอม มีกล้วย มีมะพร้าว มีทุกอย่างเลยนะคะ เด่นสุดก็คือ ฝรั่งค่ะ นะคะ โอ้ ดูทางของเธอ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ อันนี้คือเจ้าของสวนจุฑาทิพย์ครับ เจ้าของสวนจุฑาทิพย์นะ ฮะ อันนี้จะเป็น เดี๋ยวก่อนจะไปชมสวนฝรั่งนี้ชมสวนอันนี้ก่อนไหม ไหนเห็นว่าคุยว่ามีทุเรียนอยู่ตรงไหน อ๋อทุเรียนตรงโน้น ตรงนี้เป็นสวนกล้วยสลับกับอะไรนะ โกโก้ เป็นสวนกล้วยสลับกับโกโก้จ้ะทางนี้เนาะ มาทางนี้เลยแล้ว ทางนี้ก็จะเป็นไร่ฝรั่ง นี่เหรอที่ว่าหลังถมอ่ะ นี่เหรอ อันนี้ถึงสวนฝรั่งเธอแล้วนะคะ สวนฝรั่งเนี่ย มีกี่อย่างนะ
มี3อย่างครับ
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆกล้องแม่หน่อย
นะครับ
มี3อย่างมีอะไรมั่ง
มี ไลท์เม็ด แป้นสีทองแล้วก็กิมจูครับ
ป้าวาเคยมาถ่ายครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับน้องจุฑาทิพย์เนี่ยเนาะป้าวาเคยมาถ่ายครั้งหนึ่งแล้ว น่าจะนานแล้วแหละ น่าจะเป็นปีแล้วแหละ
ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าแล้วเนาะ ไหนตรงไหนมั่ง เริ่มตั้งแต่แป้นสีทองเลย
มันเป็นแถวใครแถวมันอยู่ครับ
เป็นแถวใครแถวมันอยู่ใช่ไหม
ห่อหมดแล้ว
อันนี้ห่อหมดแล้วนะคะ อันนี้ห่อหมดแล้ว รดน้ำไหม
ช่วงนี้ไม่ได้รดเลยครับฝนตก
ช่วงนี้ไม่ได้รดฝนตก แล้วใส่ปุ๋ยอะไร
ใส่พวกขี้วัวครับ เดี๋ยว
ใส่ขี้วัว
ก่อนจะเก็บจะเอาขี้แพะมาใส่ให้ขาวอยู่ครับ
เอามาหรือยังขี้แพะ
สั่งไว้แล้วครับ
สั่งไว้แล้ว อันไหนพร้อมเก็บอ่ะ ใส่ปุ๋ยนี่ใส่เดือนละกี่ครั้ง
เดือนละ1 ครั้งครับ
ใส่เดือนละ1ครั้ง เป็นปุ๋ยขี้วัวเนาะ เป็นปุ๋ยขี้วัว น้องก็จะพาไปดูตรงที่พร้อมเก็บนะคะ อันนี้พร้อมเก็บได้เมื่อไหร่คะ
ประมาณสิ้นเดือนมิถุนาครับ
ประมาณสิ้นเดือนมิถุนา
อันนี้เนี่ยครับมันก็จะเป็นแบบ
เดี๋ยวนะ ประมาณสิ้นเดือนมิถุนาพฤษภามิถุนา อ๋อ สิ้นเดือนมิถุนา
อันนี้พร้อมกินแล้วครับ
อันนี้พร้อมกินแล้วนะคะ อันนี้พร้อมกินแล้วกิมจู เนาะ
ขาวอยู่
ใช่ไหม
เนี่ย
อันนี้พร้อมกิน ประมาณเดือนมิถุนา ไม่ใช่เฉพาะมีแต่ฝรั่งนะคะ
น้อยหน่า
น้อยหนานางก็ดกจังเลย อันนี้น้อยหนาอะไร
<laughs> น้อยหน่าหนังหมดเลยครับ
เห็นไหมคะ อันนี้น้อยหนาหนัง
เป็นรั้ว
แถบคือไอ้แถบเนี่ย แถบฝรั่งเนี่ยจะเป็นน้อยหนาหมดเลยโหดกจังเลยวะแก ปลูกอะไรดกดก ดูดิ ป๊าด
ต้องมาดูตรงนี้โรงเรียน
มันโอ้ถึงว่าละแกบอกว่าห่อไม่ได้หรอกแม่มันเยอะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทั้งหมดมีกี่ร้อยต้นคะฝรั่งเนี่ย
150ครับเอามาซ่อมละ
150 150ต้น
อันนี้ก็ ปลูกสลับนะครับ
ไอ้ต้นที่มันตายก็คือ
ซ่อมแล้วครับ
เอามาซ่อมแล้วใช่ไหม
ใช่ครับซ่อมแล้ว นี่ทุเรียนไอ้ส้มโอขาวแตงกวา
โอ้สุดยอดเลย
แถวนี้ส้มโอหมดเลย
นี่มันปลูกส้มโอด้วยนะเนี่ยเธอปลูกส้มโอด้วยนะอันนี้คือขาวแตงกวาใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ใส่ปุ๋ยขี้วัวเดือนละครั้ง แล้วหญ้านี่เพิ่งตัดถึงไหนแล้วเนี่ยตัดถึงนี่
เพิ่งตัดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันไม่ได้รีบครับพอห่อเสร็จแล้วก็ตัด
ตัดไปเรื่อยๆไม่ได้รีบอันนี้นางทำหลังจากที่ นางเลิกงานมาแล้ว แล้วก็วันหยุดแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะคะ
นี่ค่ะทุเรียน
ไหนทุเรียน มีทุเรียนด้วยนะ
สองแถวสามแถว
ทุเรียนทั้งหมดกี่ต้น
ตรง20ต้นได้ครับ
นี่มายืนตรงทุเรียนนี่
สามแถว นี่ครับ
โอ
อันนี้
้ อันนี้คือวิธีปลูกทุเรียนของนาง อันนี้นางก็จะบังแดดไว้
ใช่ครับ
อันนี้ต้นทุเรียนซื้อมาต้นเท่าไหร่
60 บาทครับ
นางซื้อมาต้น60 บาท นี่กี่ปีแล้ว
ยังไม่ถึงปีเลยครับ
ต้นนี้ยังไม่ถึงปีนะคะอันนี้อะไรหมอนทอง
เกือบละ เกือบจะถึง หมอนทองครับ
หมอนทองมีทั้งหมดกี่ต้น
20ต้น
มีทั้งหมด 20 ต้นต่อไปนางก็จะรวยรวยรวย
มันสามแถวอะ
มีทั้งฝรั่ง มีทั้งกล้วย มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เข้ากับยุคนี้สมัยนี้นะคะ
นี่ครับมาดูแถว
ไหนปลูกทางไหนมั่งลูก
นี่ครับแถวนี้มันมีสามแถวครับ
ทั้งหมด20ต้นตายไหม
ตายแล้วซ่อมไป5 ต้นครับ
อ๋อ เธอซื้อมาประมาณ20ต้น
มัน
แล้วมันก็ตายไป5ต้น แล้วเธอก็ซื้อมาซ่อมแล้ว อันนี้ไปซื้อตลาดไหนอะ
อยู่ตลาดวังทองครับเนี่ยตลาดต้นไม้วังทองใช่ครับ
ตลาดวังทองใช่ไหม แล้วใส่ปุ๋ยอะไรครับ
ไม่ใช่แต่รองพื้นขี้วัวอย่างเดียวครับ
เอาขี้วัวรองพื้น
ใช่ครับ
ตอนซื้อมาใหม่ๆ
ต้องตัดรากครับ หนูใช้ ก่อนออกจากถุงก็ตัดตรงตูดถุงอะครับแล้วมันจะได้รากมันจะได้พุ่งไวอะครับ
เหรอ
ใช่ครับ
ตอนซื้อทุเรียนมาใหม่ๆนี่ต้องตัดรากมันก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ รากมันขดอยู่อะครับแต่
เหรอ
วิธีของหนูเป็นแบบนี้ครับ
เหรอ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องตัดใช่ไหม แล้วก็เอาขี้วัวรอง
ครับ
เออ เสร็จแล้วก็เอาทุเรียนลง
แล้วก็ กันยากันปลวกด้วยอะ
อ๋อ ใส่ยากันปลวกด้วย เออ ของนางก็เลยรอดไงคะ กำลังงามเลยเห็นไหมเนี่ย
ต้นนี้ใหญ่สุด
ไหนต้นไหนใหญ่สุด ต้นนี้ใหญ่สุด เดี๋ยว พอทุเรียนมันโตปุ๊บ ฝรั่งล่ะ
เดี๋ยวมันก็ตายแล้วครับ
เอา
มัน
ไม่เสียดายเหรอ
อายุมันสั้นไงครับมันเป็นกิ่งตอนนะครับ
อ๋อ เหรอ
เพราะว่าเราใช้ฝรั่งคุมแดดมันบังแดดมันไว้ก่อน
แล้วมันอยู่ได้กี่ปีล่ะ
ประมาณ5-6 ปีอะครับถ้า
ฝรั่ง อันนี้หลังปลูกมากี่ปีละ
เข้าปีที่4แล้วครับ
เข้าปีที่ 4 แล้ว
แต่มันก็ยังงาม
แต่เราก็ขายได้ทุกปีเนาะ
ใช่
เออ แต่เราก็ขายได้ทุกปี
อันนู้นมะกอกอันนี้
มะกอกน้ำก็มี กล้วยก็มี แล้วหน่อไม้นี่ก็มีนะคะ หน่อไม้ก็มี เดี๋ยวเราขอชมทุเรียนก่อนเนาะ
ได้ครับ
แม่ทึ่งตรงทุเรียนนี่แหละ
อันนี้ครับที่ซ่อมเนี่ย
เออ สุดยอดเลยแก จริงๆ
ที่ซื้อมาซ่อมเสีย
อันนู้นก็จะเป็นหน่อไม้ของเธอนะคะ
กัน
แล้วใกล้ๆหน่อไม้เธอก็จะขุดเป็นร่องน้ำ เนี่ย
นี่แหละ
เอาไว้ลดของเวลาหน้าแล้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ย แล้วเวลาน้ำมามันไปทางไหน
ไปทางนู้นครับแต่ว่าหนูชะลอมันไว้แล้วมันไปไม่แรงแล้วครับ
ฮะ เออ
ลึกอยู่
เดี๋ยว หน่อไม้ อันนี้หน่อไม้มีกี่กอ
ที่ใน ตอนนี้มีแค่4กอแล้วครับ
1 2 3 4ที่เอาไปให้แม่แกงเนี่ยนะ
นุ่มในเขาอันที่เอาไปให้แม่แกงใช่ครับ
เอาเหรอ แล้วอันนี้กินได้ยัง
อันนี้กินไม่ได้ครับมันเป็นหน่อไม้เอาลำทำ
อ๋อหน่อไม้
ขายลำอะครับหน่อไม้เนี้ย เขาไม่นิยมกิน
เลย เป็นหน่อไม้ขายลำ <coughs> ดูชมสวนเธอเลยนะคะ
เดี๋ยวพาดูมะพร้าว
ชมสวนไปทางไหนมะพร้าว มะพร้าวอะไร มะพร้าวน้ำหอม อันนี้หวาย
ไม่ใช่ว่า
เอ้า อะไรวะ
ลูกอันนั้นครับ อินทผลัม
อ๋ออินทผลัมนึกว่าหวาย
ใช่ครับ มีผักหวานป่าด้วยนะครับ
ไหน
นี่
มีทุกอย่างเลยบอกเลยว่านางปลูกทุกอย่าง นางใช้เวลาตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นแล้วก็เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ น้องก็ทำงานอยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าน้ำของเธอนี่จะล้อมรอบเลยใช่ไหมล้อมรอบสวนเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็น ใช่เป็นล็อก
ปียาวแล้วน่ะปีอ่ะพร้อมตัดเนาะเนี่ย
อ๋อ
นู่นน่ะปีกล้วยอ่ะพร้อมตัดเลย
เนี่ยครับมะพร้าวรอดแล้ว
อันนี้คือ
อันนี้เป็นสตอนี่สตอที่หนูบอกแม่
โอ้โหมึงไปยืนใกล้ๆดิ
สูงแล้วเนี่ย
สตอก็มีนะคะไม่ตัดยอดมาเหรอ
ตัดไปแล้วทีนึงเนี่ยมัน
เนี่ยเหรอสตอเนี่ยเหรอ
ใช่มันแตกกิ่งแล้วเนี่ย
โอ้โหมันก็จะมีทุกอย่างเลยนะเนี่ยสตอ อุ้ยต้องปลูกแบบนี้เนาะมันจะได้กิน น้ำ กล้วยใช่ไหม อันนี้ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมของนางนะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมของนางนางจะปลูกกล้วยไว้รอบสวนฝรั่งของเธอเลยนะเพื่อ ความชุ่มชื้นไหม
ใช่ครับจะได้ไม่ต้องรดน้ำ
เพื่อความชุ่มชื้น เพราะว่าฝรั่งมันก็จะได้ดูดน้ำจากกอกล้วยด้วยใช่ไหม
อันนี้ได้น้ำฝน
ไม่ขายทุกอย่างเลยนะเนี่ย โอ้โหดูกล้วยนาง ดูกล้วยนางเลยนะคะ ดูกล้วยนางเลยนะ
น่าจะเป็นลูก
นี่ นี่ ดูมะพร้าวน้ำหอมโอ้โห โอ้มีทั้งมะพร้าวน้ำหอมมีทั้งกล้วยมีกล้วยน้ำว้ามีกล้วยหอมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เนี่ยครับ
แล้วก็มีฝรั่ง อันนี้
ฝั่งนู้นจะเป็นอินทผลัม
ไหน
ฝั่งนู้นต้องข้ามสะพาน
อ๋อไม่ไปหรอกลูกแค่นี้แหละทางนู้นก็จะเป็นอีกอินทผลัมใช่ไหม ดูเลยนะคะเข้ากับยุคเข้ากับสมัย เธอปลูกกล้วย แซมทุเรียนเห็นไหม มันจะได้ชุ่มชื้นเนาะ มันจะได้ดูดน้ำใช่ไหม
มันจะได้ เย็นครับ
พูดดังๆมันจะได้เย็นมันจะได้เย็นใช่ไหม
เอา
ไร่นาสวนผสมพออยู่พอกินมีทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวให้พ่อถ่ายรูปให้หน่อยอ่ะ
มันมีทั้งเม็ดยาว
ยังมีพริกอีกนะคะทุกคนเนี่ยดูดิ อันนี้พริกอะไรคะ
พริกแจวพริกสด
พริกแจวใช่ไหม นางยังปลูกพริกอีกนะคะ สุดยอดเลยชีวิตเนี่ย ไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะคะซื้อแต่เบียร์อย่างเดียวใช่ไหม <laughs> ซื้อแต่เบียร์อย่างเดียว
ดูเม็ดออก
ดูเลยนะคะนี่พริก อันนี้พริกนะคะพริก แล้วรอบๆสวนนั้นก็จะมีทั้งกล้วยมีทั้งน้อยนารอบๆสวนฝรั่งของเธอนะคะ แสดงว่าดินแถวเนี้ยดีมากๆเลย
ไม่ฉีดยาครับ
ไม่ได้ฉีดยาใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ฉีดอะไรฮอร์โมน
ฮอร์โมน
ฉีดฮอร์โมน
ปุ๋ยเย็นอะไรอย่างงี้ครับ
วันๆนี้ก็จะทำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วยังมีสวนไหนอีก
อยู่ในเขาครับ
ยังมีสวนในเขาอีกนะสวนในเขามีอะไรบ้าง
มีทุกอย่างเลยครับ
เนี่ยเอายกตัวอย่างเล่ามา
ส้มโอมะพร้าว
เออ
มะนาว
เออ
สตอ
เออ
ละมุด
เออ
อินทผลัม
เออ
น้อยนา
เออ
สละ
เออ
ทุเรียน
โอ้โห
จำไม่
ใครดูแลช่วย
มีพ่อกับแม่ช่วยกันนะคะ
พ่อกับแม่ดูแลช่วยนะคะ อนาคตก็คือรวยอย่างเดียวค่ะ
สาธุ
สาธุ สาธุอันนั้นเป็นกระท่อมน้อยของเธอนะคะเธอจะนอนเฝ้าสวนเขาเรียกสวนเล็กตรงนี้สวนเล็กเนาะ ส่วนติดเขานั้นก็เป็นสวนใหญ่สวนติดเขานั้นยังไม่ได้ไปเยี่ยมชมเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ป้าวาพามาเที่ยวสวนจุฑาทิพย์แล้วนะไร่นาสวนผสมมีทุกสิ่งทุกอย่างมีผลหมากรากไม้ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะ คลิปของป้าวานี้มันจะ มีหลายอย่างหน่อยนะคะ ทุกคนก็จะงงแต่ทุกคลิปป้าวาแนะนำอาชีพทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าวาด้วยนะคะแล้วอย่าลืมมาเที่ยวสวนจุฑาทิพย์นะคะมีฝรั่งกรอบๆให้ทานด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ